Okay, let's go.
ไงบ้าง
อ๋อ ก็หลักๆก็มีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในครับผม ภายในก็เราก็ต้องดูแลตัวเองนอนหลับให้เพียงพอกินอาหารให้ดีอยู่กับคนที่คุณรักไม่เครียดครับผมส่วนภายนอกเนี่ยก็คือหาสกินแคร์ที่เหมาะกับคุณนะครับผมแล้วก็หลีกเลี่ยงแสงแดดครับผมก็NUFORMULA ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ครับ
ในหน้าที่การทำงานของเราเนาะมันต้องเจอพวกแสงไฟแสงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เรามีปัญหาอะไรบ้างสำหรับตัวเองเรื่องผิวเรื่องผิว
ปัญหาของผมคือเอาจริงๆตอนนี้ปัญหาของคนไทยทุกคนเลยน่าจะคือเรื่องฝุ่น
อ่ะ
น่าจะคือฝุ่น PM 2.5 ที่ตอนนี้มันเยอะมากๆครับคือทุกคนน่าจะได้รับแจ้งเตือนในทางโทรศัพท์นะครับผมก็มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเรียกว่าผิวของเราเนี่ยอ่อนแอลงแล้วก็ทำให้เกิดเดี๋ยวจะมีปัญหาต่างๆตามมาเดี๋ยวผื่นขึ้นเดี๋ยวผิวแพ้ง่ายเดี๋ยวอะไรต่างๆมากมายเนี่ยครับก็แสงแดดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ มีอยู่แล้วทุกๆวันทุกๆคนต้องเจอแสงแดดอยู่แล้วซึ่งพอมีทั้งแสงแดดแล้วก็ฝุ่นเนี่ยตอนนี้มันเลยทำให้ผิวนะตอนนี้มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนอกจากครีมกันแดดแล้วก็การหลีกเลี่ยงแสงแดดที่มันเพียงพอแล้วเนี่ยบางทีอาจจะไม่พอสำหรับตอนนี้เพราะว่าฝุ่น PM 2.5 มันอยู่ทุกที่เลยแม้แต่ใน indoor ก็ตามเนี่ยครับมันก็ต้องหาอะไรก็ตามที่จะทำให้เสริมเกราะป้องกันผิวของเรา
ดังนั้นสกินแคร์ที่ดีควรจะเป็นแบบไหน
สกินแคร์ที่ดีเอา แบบไหนเนี่ยคือสกินแคร์ที่ดีผมว่ามันคำนี้มันค่อนข้างกว้างมากๆเลยคือ ผมว่าที่ดีเนี่ยคือคุณใช้แล้วคุณรู้สึก happy ใช้ได้ตลอด แล้วก็ ไม่แพ้ อันนี้ผมว่าสำคัญคือหลักๆหลักๆสำคัญเลยของการใช้พวกสกินแคร์เลยคือคุณต้องใช้ให้ได้ตลอดเพราะว่าถ้าใช้ไม่ตลอดหรือว่าหยุดทาไปอ่ะมันก็เหมือนไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรถูกไหมครับ
มันต้องให้เหมาะกับเขาเรียกว่าสภาพผิวสภาพอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ถูกต้อง ถูกต้องคือผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะมีพวกสกินแคร์ติดตัวอยู่ที่บ้านเยอะเยอะไปหมดเลยแหละแล้วก็ทุกคนน่าจะได้มีโอกาสได้ลองใช้หลายๆตัวแล้วบางตัวชอบบางตัวไม่ชอบบางตัวอ่ะซื้อมาใช้หนึ่งครั้งแล้วก็ตั้งไว้ที่บ้านบางตัวซื้อมาใช้หนึ่งครั้งเอาไปให้คนอื่นอะไรครับหรือว่าบางตัวใช้ happy แล้วก็ใช้ได้ตลอดอะไรเงี้ยครับก็ อยากผมวันนี้ได้มีโอกาสได้เป็น DermBuddy ของทาง NUFORMULA ก็อยากจะให้คนได้ลองเปิดใจมาลองได้ลองทดลองใช้ดูนะครับผมถ้าสมมุติว่า ได้ใช้ Product ของทาง NUFORMULA แล้วรู้สึก happy แล้วคุณสามารถใช้ต่อได้ยาวๆก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยเหมือนกัน
ก็เหมาะกับช่วงสภาพอากาศตอนนี้เลยเนาะที่แบบว่าทั้งค่า PM ทั้งแสงแดดอะไรเงี้ยที่มันกำลังทำร้ายอยู่
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าทาง Product เนี่ยก็ใส่พวกตัว Skin Barrier ที่จริงร่างกายเราก็มีผลิตอยู่แล้วก็คือตัว ceramide อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสารตัวหนึ่งที่เป็นเกราะป้องกันผิวได้อย่างดีเลยทีเดียว
ก็บอกก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีนิดนึงเนาะสำหรับ
ครับ
ล่าสุดบัณฑิตป้ายแดงสำหรับใบนี้ขึ้นมาเป็นไงบ้างหลายคน
อ๋อขอบคุณครับ อีกแป๊บนึงจะป้ายข่าวแล้วครับจะเลยเดือนหนึ่ง
<laughs> ยัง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  เออความสำเร็จครั้งนี้เห็นบอกว่าโอ้โหใช้เวลาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ใช้เวลาก็เรียนมาควบคู่ไปกับเข้าวงการบันเทิงครับก็ใช้เวลา5 ปีพอดีครับ
เหนื่อยไหมตอน ช่วงระหว่างทาง
ก็ ถามว่ามันก็มีช่วงเหนื่อยมันก็มีช่วงเหนื่อยครับ ก็พยายามเอาให้จบให้ได้ครับผม
แต่พอมาถึงความสำเร็จอันนี้แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างว่าโอ้ยเราสามารถผ่านตรงจุดนั้นมาได้อะ
ก็รู้สึกได้ผ่าน mission หนึ่ง ในชีวิตของตัวเองด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการด้วยครับก็ได้ทำให้แม่น้ำตาไหลไปหนึ่งหยด ก็ดีใจ
moment วันนั้นเห็นหลายๆคนแชร์ moment อะไรอย่างเงี้ยทั้งคุณแม่เองทั้งอะไรครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาปลื้มใจขนาดไหนว่าที่แบบโอ้โหใบนี้มาให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่รู้บอกยังไงเหมือนกันคือคุณแม่เขาก็คือเขาเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะเหมือนเด็กได้ของเล่นอ่ะผมเอาใบปริญญาไปให้แม่ว่าอ่ะเอามาให้แล้ว แล้วแกเหมือนแกได้ของเล่นอะไรอย่างเงี้ยแกก็ตื่นเต้นดีใจ
คือเขาก็ตั้ง
แม่มีอะไรพูดอะไรกับ พูด จิมมี่ไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีอะไรพูดก็ออกแม่น่าจะออกทางสายตาแล้วก็ body language มากกว่าว่าเออเขาดีใจแล้วก็เขารู้สึกว่า ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเราแล้วก็ยกความเป็นห่วงทั้งหมดตอนนี้ก็ทุ่มไปให้น้องสาวคนเดียว
อะไร
และอีก moment หนึ่งคือน้องสาว
หลายคนก็ไปโฟกัสว่า
ครับ
ได้เห็น น้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมก็บอกก็ คือเอาถ้าผมเป็นลูกคนเดียวอ่ะผมอาจจะไม่ได้มาอยู่จุดนี้ก็ได้นะ ผมว่าหลาย ๆ อย่างที่ผม เขาเรียกว่า success หรือว่าทำได้ดีเนี่ย ผมก็อยากจะยกเครดิตให้น้องสาวผม ส่วนใหญ่เลยเหมือนกันก็คือน้องสาวผมเหมือนเป็นเลขาส่วนตัวตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ย คือมีอะไรน้องก็ช่วยตลอดอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็แลกกับว่าเฮ้ยเราก็ดูแลน้องเลี้ยงขนมน้อง
ก็คือ
อะไรเงี้ย
support พี่มาตลอดเลย
ใช่คือน้องน้องเป็นคนเดียวที่ไม่เคยปฏิเสธ ผมเลยถ้าน้องไม่ขี้เกียจนะ <laughs> ถ้าวันไหน ถ้าวันไหนน้องไม่ขี้เกียจน้องก็ยินดีที่จะทำให้เราเสมอเลยครับก็เป็นคนที่เรียกว่า เป็นเลขาติดตัวได้ทั้งชีวิตเลย
หรือว่าเรามีอะไร spoil น้องกลับหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ก็ถามว่า spoil ก็ spoil หมายถึงว่าเราก็มี ซื้อของให้ทำอะไรให้ อะไรได้ก็บ่อยอยู่ครับแต่ว่าก็สมเหตุสมผลแต่ว่าก็น้องสาวผมเป็นคนที่เขาเรียกว่า รู้ว่าเมื่อไหร่ควรขอ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเอารางวัล รู้ว่าเมื่อไหร่ไม่ควรเอารางวัลอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็รู้ว่าควรเอารางวัลบ่อยอยู่เหมือนกัน
อันนี้คือฝากบอก หมายถึงว่าปกติแล้วเราจะมี moment กับน้องยังไงบ้างอะไรเงี้ยแบบช่วงเวลาไหนว่าที่เหนื่อยหรือเปล่าหรือว่าไป คุยกับ
moment กับน้องเหรอครับ ส่วนมากผมแทบไม่เคยบอกรักน้องเลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านการกระทำมากกว่าครับ แล้วก็ คือด้วยความที่ตอนนี้ก็โตด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ต่างคนก็ต่างมีเขาเรียกว่าภารกิจต้องทำเลยครับ ก็ได้เจอกันน้อยลงครับผม แล้วก็ แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมตลอดครับ คือแต่ก่อนอ่ะผมเรียนอัสสัมชัญเนาะน้องผมอยู่เซนโย ผมแล้วพ่อผมก็ทำงานอยู่ตรงอารี ซึ่งหน้าที่ผมอ่ะหน้าที่หลักๆของพี่ชายเลยนะ ก็คือเราจะต้องนั่งรถไฟฟ้าจากสะพานตากสินไปลงศาลาแดง เพื่อไปรับน้องสาวเราก่อน แล้วเราก็ ค่อยพาน้องเราอ่ะ ลงสยามลงสยามเสร็จปุ๊บเราก็ถ้าพ่อยังทำงานไม่เสร็จเราก็จะวนป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ยไปหาของกินไปซื้อขนมไปทำอะไรไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็รอพ่อเสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปอารีต่อ
เออ
ก็ไปเจอพ่อ แล้วก็ค่อยขับรถกลับแล้วก็ให้คนขับรถขับรถกลับบ้านด้วยกัน
ใช้คำว่าพี่เลี้ยงได้จริงๆเลยตรงนั้นตอนนั้น พี่เลี้ยง
ก็เป็น เรียกว่าพี่เลี้ยง เรียกว่าผู้นำทาง <laughs> ก็เป็น moment ที่เราก็ทำมาหลายปีมากๆครับก็ตั้งแต่มีรถไฟฟ้าตั้งแต่มีรถไฟฟ้า ก็พารับส่งน้องอย่างนี้ตลอดครับ ก็อยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าคือกรุงเทพรถมันติดเนาะคือพ่อจะมารับอัสสัมเซนโยเงี้ยไม่ไหวครับ ก็เป็น moment ที่เราก็ได้อยู่กับน้องมาโดยตลอดครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายครั้งที่ผมแบบหงุดหงิดที่แบบนัดแล้วทำไมไม่มาสักทีอะไรเงี้ยมันก็น้องเขาก็บางทีก็อยากใช้ชีวิตบ้างอยากจะแบบ
อยากอยู่กับเพื่อน
ใช่ใช่หลังๆหลังๆก็พอขึ้นมสักม3ม4เงี้ยคือช่วงนั้นผมก็เรียนพิเศษ แล้วก็มีอะไรต่างๆต้องทำเงี้ยบางทีผมก็จะบอกอ่ะไม่ต้องไปไม่ต้องเจอกันแล้วศาลาแดงมาเจอกันที่สยาม เพราะว่าสยามมันก็มีอะไรให้ทำเยอะถูกไหมแล้วก็เราก็ไปทำเราก็มาทำอะไรของเราที่สยามเนาะเราก็มาทำอะไรของเขาแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปนั่งไปหาพ่อที่อารีด้วยกัน
หลายคนมองว่า
เป็นพี่ชายที่ห่วงน้องไหมห่วงหรือห่วงมากกว่ากัน
หลายคนมองว่าจะห่วงน้องไหมอะไรอย่างเงี้ย ห่วงหรือห่วง
ไม่ห่วงแต่ว่าผมห่วงผมห่วงมากผมห่วงจริงๆผมห่วงจริงๆผมก็ยังเคยให้สัมภาษณ์เลยที่บอกถ้า หาคนที่ดีเท่ากับหรือมากกว่าพี่ไม่ได้ก็
โอ้โห
ไม่ต้อง
ก็คือเอาพี่เป็นเกณฑ์ไว้เลย
เดี๋ยวนะอยาก
อืม
เออ
รู้เลยว่า
เออ
แบบ
เออ
ระดับแบบเลเวลไหน
แต่ว่าถึงผมไม่พูดอ่ะ ถึงผมไม่ได้พูดประโยคนี้กับน้องอ่ะผมว่าคือสเปคน้องสาวผมมันก็เอาเรื่องเหมือนกัน
อ่า
ใช่เขาก็เป็นคนที่ ต้องคือผมคิดต้องเป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดาที่จะอยู่กับน้องผมได้อะ
เขามี standard ของเขา
ใช่คือเขา เอาจริงแอบกระซิบมีความเอาแต่ใจค่อนข้างสูง มีความเอาแต่ใจค่อนข้างสูงนี่เผาน้องแล้วนะเนี่ยจากความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็น
อันนี้
ไม่เป็นการบอกเล่าเป็นการบอกเล่าเป็นการบอก
พี่ชายล้วนๆคนอื่นไม่เกี่ยวเลย
ครับคือ
อ่ะต่อแล้วลูก
น้องจะมีความเอาแต่ใจค่อนข้างสูงในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งคนที่จะกำราบน้องผมได้เนี่ยเขาเรียกว่าจะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ ค่อนข้างเยอะนิดนึงครับอืม
ก็คือต้องมีความแบบเข้าใจของเข้าใจตัวเขา
ใช่ใช่
เข้าใจการใช้ชีวิตของเขาให้ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วถ้าเข้ามาอย่างเงี้ยพี่ชายจะมีสิทธิ์ช่วยสแกนไหมอ่ะจริงๆถ้าอนาคตนะ
คือทุกวันนี้เขาก็มีเข้าเข้ามีก็มีคนคุยเข้าเข้ามามาไปไปมามาแต่ว่าผมไม่เคยสแกนแล้วก็ไม่เคยถามด้วยครับแล้วก็ปล่อยให้น้องเขาได้ใช้ชีวิตได้ลองผิดลองถูกได้เก็บประสบการณ์ชีวิตไปคือถ้าน้องเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ผมก็ยินดีเมื่อนั้นนะ
พี่ชายก็จะอยู่ข้างๆคอยส่อง
ใช่ผมจะคอยเรียกว่า คอย backup ดีกว่าหมายถึงว่าเมื่อไหร่ถ้าน้องมีปัญหาไม่ได้ไม่ใช่กับแค่ปัญหาความรักหมายถึงปัญหาด้านอื่นๆก็ตามอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นคนที่คอย มาเป็นก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นไพ่ใบสุดท้ายแล้วกันที่จะออกโรงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เขาต้องคอยสกรีนให้พี่ชายไหมพี่ชายสกรีนให้เขาแล้วเขาต้องสกรีนให้พี่ไหม
ต้องสกรีนไหมเหรอไม่ครับไม่ต้องเลยครับ
เขาตามใจว่าแบบ
เขามีความห่วงเราไหมแบบอะไรอย่างเงี้ยห่วงห่วงหรือห่วง
น้อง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 ไม่น้องไม่น้องไม่หวงเนาะแต่น้องห่วง น้องห่วงเพราะว่าน้องน้องเขารู้ว่าผมมีข้อเสียอะไรบ้าง ใช่
ส่วนใหญ่
ก็คือ
เขาห่วงเราเรื่องอะไร
หึ
น้องห่วง
ห่วงเรื่องอะไร ผมเป็นคนใจร้อน เออน้องน้องจะเป็นคนที่คอยห้ามคอยเป็นเบรกถ้าเปรียบเสมือนขับรถคือน้องจะเหมือนเป็นคนที่คอยเบรก
อ่า
ให้ผมตลอดเพราะผมเป็นคนที่กดคันเร่งมิดมิดด้ามตลอดไม่ก็ไปขับโกคาร์ทบ่อย
สมมุติถ้าน้องแตะจะเย็นใช่ไหมหมายถึงถ้าน้องสาว
อะไรนะครับ
เขาจะรู้ใช่ไหม
แตะจะเย็น จะ
น้อง น้องเป็นคนที่ไว้ใจได้เลยที่จะแตะเบรกให้ผมอะไรเงี้ยคือถ้าน้องแตะเบรกเมื่อไหร่คือผมพร้อมหยุดได้เลย
เออคือเขารู้ทิกเขารู้แล้วแหละว่าเรามีจุดตรงไหน
ใช่คือพ่อกับแม่อาจจะบางพ่อกับแม่บางทีอาจจะแตะเบรกได้ครึ่งนึง
เขาสามารถเหยียบเราได้เลย เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้องออกโรงเมื่อไหร่อาจ
มิดเลย
จะต้องหยุด
อ่า
อาจจะต้องหยุดแล้ว
จะบอกว่าเมื่อกี้เขากรี๊ด อยากรู้ไหมเรื่องอะไร
อะไรล่ะครับ
เขาบอกว่า น้องซีมารีทวิตก็เลย
อ๋อ
คนนี้แตะเบรกได้ไหมคนที่เมื่อกี้ทำให้เกิดเสียงกรี๊ด
ครับ เขาไม่เคยเบรกอะไรผมเลย
เบรกไม่ได้
เบรกไม่ได้หรือเบรกไม่ทัน
ไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
อ่ะแล้วตอนนี้เริ่ม นี่ยังคะซีรีส์
โอ้ยังเลยครับยังเลยฮะยังเลยฮะยังเลยครับ
มีแนวโน้มเลย
มันมีความคืบหน้ายังไงบ้างสำหรับเธอ
ไม่มีไม่มีจริงๆไม่มี ไม่มี process ครับเพราะว่ามันน่าจะไปอยู่ในช่วงครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนนี้เราทำอะไร
ตอนนี้เหรอครับเป็นความลับครับ
โอ้
เป็นความลับแต่ว่าเดี๋ยวได้เห็นผลสิ้นปีแล้วกัน
เออ
โหนานเลยนะนี่
โปรเจกต์ยาวมากเลยนะ
นานแล้วนะ
โปรเจกต์ก็เหมือนเรียนเรียนไงครับผมก็ซุ่มมาต้อง5 ปีครับ
อ๋อ
อันนี้แค่ปีเดียวเองครับ
พูดแต่เนี่ยโห
อุ้ยแป๊บนึงนะโอ้นี่มันอะไรนะ
เอาครึ่งปีก่อนไหมนี่มกราเองนะ
ใช่ อะไรนะครับ
spoil เล็กๆ spoil เล็กๆอยาก spoil
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้จริงๆ
เพราะอะไรเป็นคน
แต่ว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่
เพราะเป็นคนหลุดเหรอเป็นคนหลุดไหมเป็นคนหลุดไหม
เป็น ไม่หลุด
ไม่ไม่แต่โดยปกติก็
ตั้งแต่สัมภาษณ์ผมมาผมเคยหลุดไหมอ่ะ
ใช่ไงเพราะฉะนั้นก็ได้สินิดนึง
ฮะ โหไม่ได้เตรียมว่าจะ spoil ยังไงดีอะดิ เอาเป็นว่าว้าว เออเอาเป็นว่าว้าว ครับ
มันก็ต้องว้าวใช่ไหม
ก็ต้องว้าวแหละไม่งั้นไม่ซุ่มหรอก
ซุ่มเป็นปีเลยนะ
อ่ะขอถามนิดนึงที่เขาแซวกันในโซเชียลว่ายังไงคะคุณจะเป็นอาถรรพ์
อืม
LOL ปีนี้หรือเปล่า
คืออะไรครับ
คู่คุณจะเป็นอาถรรพ์ LOL ปีนี้หรือเปล่า
อาถรรพ์อะไร
คนเขาบอกว่าแบบ เฮียกับซีแบบ ไม่แบบไม่นี่การอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันงอนกันจริงไหมบอกไป
งงคำถามงงมาก
ไม่ใช่ก็บอกว่า ในโซเชียลเขาบอ
ๆอ่าฮะ
เออเหมือนมันเขาแซว
กว่าคุณกับเฮีย
อ่าฮะ
งอนกันจริงไหม
งอนก็เห็นก็ถามก็เห็นงอนงอนกันทั้งปีอะในโซเชียลอะ
จริง
ในโซเชียลก็งอนกันทั้งปีทั้งชาติเลยไม่เคยจบสักที
กันทั้งปีเลย อ๋อ
ใช่ครับชีวิตจริงก็ปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ
ก็คือแฟนๆสบายใจได้เหมือนเขาหลายวันที่ผ่านมาคือโอ้ยทวิต
หรอ
แตกเลย ได้เห็นบ้างไหมคะ
อ่า ไม่ได้ดูเลยครับไม่ได้เปิดเลยครับคือไม่ได้เปิดเลยครับตอนนี้ก็คือซุ่มเรียกว่าซุ่มทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ
ซีมาให้กำลังใจแล้วเขารีแล้วรีแล้วเอออ่ะถือว่ายืนยันได้เนาะอ่ะถือว่ายืนยันได้
อ่ะแล้ว แล้วเมื่อกี้ไงที่กิน เมื่อกี้ไงที่เขากินการกันแค่นี้ก็พอใจแล้ว
แสดงว่า real time เกิน
เรียวทางเกิน อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอพี่ขออีกข้อเดียวนะช่วงนี้วงการบันเทิงเนาะแบบเรามีที่รับมือกับการโดนคุกคามยังไงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเลย บางทีแบบมันหลายๆสื่อเนาะแบบทั้งพวกคอมเมนต์พวกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ผมว่าความนิ่งดีที่สุดผมว่า ไม่ว่าจะโดนคุกคามทางใดก็ตาม มันเหมือนเล่นเกมผมคิดเสมอว่ามันคือการเล่นเกมถ้า ใครนิ่งกว่าชนะแค่นั้นเองครับสำหรับผม
เหมือนทุกวันนี้สื่อมันไวมันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ส่วนตัวเรา
ผมว่าคือ เอาก็ต้องยอมรับจริงๆว่าทุกวันนี้ทุกคนใช้โทรศัพท์เหมือนเป็นอวัยวะที่33เนาะคือมันจะขาดไม่ได้เลยซึ่งผมก็ยอมรับว่าผมก็ขาดโทรศัพท์ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมแค่คิดว่าเฮ้ย บางทีเราลืมเราอยู่กับในโทรศัพท์จนรู้สึก ไม่ได้ participate กับ environment รอบตัวเลยมันเลยทำให้เขาเรียกว่าบางอย่างใน บางอย่างข้างในเรามันขาดเขาเรียกว่าโซมันหายไป โซมันหายไปก็เลยแค่รู้สึกว่าเออก็ถ้าถามว่าปีนี้ ทำอะไรอย่างหนึ่งที่จะบอกแน่ๆก็คือจะ พยายามใช้โทรศัพท์ให้น้อยลง
หมายถึงว่าสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าเลยว่าปีเนี้ยฉันจะทำอะไร
ถูกต้องแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มทำได้แล้วด้วยเพราะว่าก็เดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็เริ่มเปิดอะไรได้น้อยลงเริ่มแบบไม่ พยายามไม่ค่อยอ่านอะไรเยอะอะไรครับแล้วก็พยายามตั้งใจอยู่กับปัจจุบันแล้วก็พยายามทำใน goal ที่ตัวเอง ตั้งหวังไว้คือผมแค่คิดว่าเอ้ยทุกครั้งที่เราตั้งเป้าหมายแล้วก็ทำอะไรให้มันสำเร็จอ่ะ มันจะเป็นแล้วมันจะเป็นทุกครั้งเลยที่แฟนคลับหรือว่าผู้คนที่เขาชื่นชอบเราอ่ะเขาจะมายินดีแล้วเขาก็จะดีใจแล้วก็เกิด inspire หรืออะไรต่างๆคือเกิดพลังงานบวก กับคนในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราก็คิดว่าถ้าเราสามารถทำสิ่งนี้ได้อะเราก็ตั้งใจทำสิ่งนี้ดีกว่าก็คืออยู่กับสิ่งที่อยู่กับ goal ที่เราต้องการที่จะทำแล้วก็ตั้งใจทำให้มันสำเร็จแล้วสำเร็จเมื่อไหร่เราก็ ค่อยเอามาโซเชียลบอกประกาศแต่ว่าคือถ้าระหว่างทางมันจะมีเอาทุกมันก็มีดราม่ามีคอมเมนต์อะไรเชิง negative เลยครับหรือว่ามีอะไรต่างๆที่มันเป็นอะไรที่มันไม่ดี
พลังลบ
พลังลบเข้ามาอะไรเงี้ย เราก็คือถามว่าเราก็รับตลอดแล้วเราก็พร้อมที่จะเขาเรียกว่าประเมินตัวเองว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำไปมันดีไม่ดีหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันดีไหมอะไรเงี้ยครับเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงตลอดคือมนุษย์ทุกคนก็ผิดพลาดกันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็ ปรับปรุงเสร็จปุ๊บแล้วเราก็รับรู้แล้วก็ กลับไปใช้ชีวิตของเราต่อ
ส่วนตัวก็คือใช้ความนิ่งสู้ในตัวของเรา
ใช่ผมคิดว่าถ้า คนที่นิ่งคือคนที่ชนะ
สุดท้ายโซเชียลมันมีผลกระทบกับเรา
ผลกระทบกับผมเหรอ ถ้าถามตอนนี้ไม่ค่อยมากครับไม่ค่อยเยอะเลยครับผมว่า คนรอบตัวหรือว่าเพื่อนหรือว่าคนที่ผมรู้จักมีผลกระทบกับผมมากกว่าเยอะเลย มากกว่าเยอะมากๆเพราะว่าถ้าตราบใดถ้าคนเหล่านั้นโดยเฉพาะถ้าน้องสาวผมอะไรเงี้ยเกิดน้องสาวผมเกลียดผมอะไรเงี้ยโอ้โห มันยิ่งใหญ่กว่าโซเชียลถล่มกันเป็นล้านคนอะไรเงี้ยคือมันยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก
อย่าง
หรือ
บางข้อความที่มันไม่จริงแต่ว่ามันรุนแรงสำหรับเรามีโกรธนะ
ไม่สนใจครับ ผมแค่คิดว่า เขาจะพิมพ์อะไรก็ได้อะที่เขาอยากจะพิมพ์ คือถ้าคน หมายถึงว่าคือไม่ใช่กับผมคนเดียวเนอะหมายถึงว่ากับรุ่นน้องในค่ายหรือว่ากับนักแสดงท่านอื่น ๆ ที่อยู่นอกค่ายอะไรเงี้ยครับผมว่าหรือว่านักแสดงต่างประเทศที่ดัง ๆ มาก ๆ ก็ตามนักแสดงระดับโลกอะไรเงี้ยผมเชื่อว่า มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดทุกๆคนเลย คือมันไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะทำให้คนทุกคนบนโลกอะรักเราได้นะครับ คืออันนี้มันเหมือนเป็นสัจธรรมของมนุษย์ไปแล้วอะอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วถ้าคนไหนที่เขาคิดไม่ดีกับคนคนหนึ่งแล้วเขาต้องการที่จะทำร้ายเราด้วยทางโซเชียลอะไรเงี้ย ผมแค่คิดว่ามันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เขาสามารถทำได้แต่แค่คิดว่า เฮ้ยถ้าเราแข็งแกร่งพอ ก็ปล่อยให้เขาพิมพ์ไปอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่มีผลอะไรกับเรามากมาย
จะมีเรื่องไหนที่ ทำให้เรายอมไม่ได้ ถ้าแบบมีคนแบบ
ถ้ามันเข้ามาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเฮ้ยมันไม่ปล่อย
มารับที่ส่วนตัวแล้วแบบอันเนี้ย สุดๆแล้วไม่น่ายอม
ไม่มีนะครับ ผม ก็ ต่อให้เขาจะพิมพ์มา คือต่อให้เขาจะด่าครอบครัวผม หรือว่าด่า น้องด่าเพื่อน หรือว่าคุกคาม ใครก็ตามที่เป็นคนรอบตัวผม หรือแม้กระทั่งตัวผมเอง คือสิ่งที่ผมจะกลับไปแก้ก็คือ กลับไปดูแลความรู้สึกของคนรอบตัวก่อน ว่าเขารู้สึกยังไงกับสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่คือผมอาจจะเข้าใจในสิ่งเหล่านี้มากเพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงมา 5 ปีแล้ว แต่ว่าคนรอบตัวบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับเขาอะไรเงี้ยครับเราก็
ไม่ชิน
ใช่เราก็ต้องแทนที่จะดูแลตัวเอง เราแต่ว่าเรารู้ตัวเองอยู่แล้วแล้วเรารู้วิธีป้องกันตัวเองอยู่แล้วสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากกว่าคือคนรอบตัวผมที่ได้รับผลกระทบไปด้วยว่าแบบเขาจะมีความรู้สึกยังไง
เราไหว
กับสิ่งเหล่านี้ เพราะว่าเขาไม่ได้เจอบ่อย แล้วก็นานๆเขาเจอทีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็มีหลายคนนะที่เจอสิ่งเหล่านี้แล้วก็ เหมือนกับโลกทั้งใบเขาพังไปเลยอะไรเงี้ย
ดิ่งก็มี
ซึ่ง ใช่ซึ่งผมแค่คิดว่าเอ้ยถ้าเจอแบบนี้หน้าที่ผมคือกลับไปดูแลคนที่ผมแคร์ ให้เขาอยู่เย็นเป็นสุข แล้วถ้าเขาอยู่เย็นเป็นสุขเมื่อไหร่อ่ะเราก็สุขไปด้วย ก็แค่นั้นครับ
เราเลือกที่จะดูแลคนรอบตัวก่อนที่จะไปสนใจ
ใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดผมมีปัญหาจริง ๆ ผู้คนคนที่เขาด่าผมเขาไม่ได้มาช่วยผม คือ ก็คือคนรอบตัวที่เขามาช่วยผมนั่นแหละ แล้วมันก็
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
โอเคพี่จิม
โอเค